สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love Novel Channel by นุชสำหรับวันนี้นุชขอเสนอนิยายเรื่องเจ้าสาวคืนแค้น อี พี สามสิบ ในชื่อตอนที่ว่าสิ่งที่สงสัย อยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าใครสงสัยใครด้วยเรื่องอะไร ไปติดตามหาคำตอบเหล่านี้ได้ในเจ้าสาวคืนแค้น อี พี สามสิบ พร้อมกันได้เลยค่ะ แค้นที่สามสิบสิ่งที่สงสัย คุณแม่เรียกปันเหรอคะ ใช่ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย แต่รอนารามาก่อนแล้วกัน เสียงเปิดประตูห้องพักของนครินทร์ดังขึ้น เรียกให้คุณหญิงนิตยาและพยาบาลสาว หันมองไปยังประตูหน้าห้องเป็นตาเดียว และเมื่อทุกสายตาเห็นว่าผู้มาใหม่เป็นใคร คุณหญิงนิตยาก็วางตัว เหมือนกำลังไม่พอใจคนที่มา ในเวลานี้กลับเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของเธอส่วนพยาบาลสาวที่ลอบสังเกตอาการของคุณหญิงนิตยา ก็ดูจะพอใจอยู่ไม่น้อย ที่เจ้าของบ้านดูไม่ค่อยชอบใจว่าที่ลูกสะใภ้ของตนเอง ปันดาวิที่ดูจะเกรงเกรงกับว่าที่แม่สามี เธอก็รีบปิดประตูห้อง พร้อมกับเดินเรียบเคียงมานั่งยังโซฟาภายในห้องพัก อย่างคนเจียมเนื้อเจียมตัว เพื่อรอให้คุณหญิงนิตยาออกคำสั่ง และเมื่อคุณหญิงนิตยาหันมากล่าวตอบ พร้อมกับใบหน้าแสนเรียบนิ่งปันดาวิก็ทำแค่เพียงพยักหน้าด้วยใบหน้าที่ดูอึดอัดอยู่ไม่น้อย และกล่าวตอบผู้เป็นแม่ของว่าที่สามีของตนเองเสียงเบา ได้ค่ะ หลังจากที่ปันดาวิกล่าวจบ บรรยากาศภายในห้องก็กลับมาชวนให้น่าอึดอัดอีกครั้ง จนพยาบาลสาวอดไม่ได้ที่จะพอใจกับท่าทีของคุณหญิงนิตยาที่แสดงออกมาต่อปันดาวิอยู่ไม่น้อย และเพื่อให้เธอมั่นใจว่าทั้งสองคนไม่ได้แสดงละครต่อกัน สิทธานที่กำลังจัดยาให้กับคุณนครินทร์อยู่ทางด้านข้างเตียง ก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองปันดาวิ ที่กำลังนั่งตัวเกร็งและกำลังแสดงใบหน้ากระอักกระอ่วนใจอย่างเปิดเผยออกมา เมื่อสิทธานเห็นภาพที่น่าพอใจแล้ว เธอก็ยิ้มมุมปากอย่างอารมณ์ดี วันนี้คงเป็นอีกวันที่เธอมีความสุขเป็นแม่ พอภาพตรงหน้าบ่งบอกชัดเจนแล้วว่ามารชีวิตของอิสระไม่ได้มีความสุขในบ้านหลังนี้เลยแม้แต่น้อย แต่เหมือนว่าสวรรค์จะเข้าข้างปันดาวิอยู่ไม่น้อย เพราะไม่นานใบหน้าที่สดใสก็มาพร้อมกับเสียงทักทายที่ดังขึ้น เรียกความสนใจจากทุกคนในห้อง ให้หันมองไปยังนาราที่เดินเข้ามาด้วยรอยยิ้มสดใส นามาแล้วค่ะคุณแม่ ขอโทษนะคะที่ให้คุณแม่กับพี่ปันรอนาน นาราค่อยๆปิดประตูห้องหลังจากที่เธอกล่าวทักทายผู้เป็นแม่ และหันมายิ้มให้กับว่าที่พี่สะใภ้ของตน จากนั้นเธอก็เดินตรงมาหาผู้เป็นพ่อที่นอนนิ่งอยู่บนเตียงนอน พร้อมกับจับมืออันแสนร่วงโรยนั้นขึ้นมาเพื่อเป็นการทักทาย และเมื่อทุกคนที่คุณหญิงนิตยาเรียกมาครบแล้ว แต่ยังคงมีอีกคนที่ไม่ได้รับเชิญ ยังคงทำตัวเป็นเหมือนอากาศธาตุคอยแอบฟังผู้เป็นนายคุยกัน คุณหญิงนิตยาจึงจัดการกล่าวไล่พยาบาลสาวออกไปจากห้องพักด้วยน้ำเสียงที่ดูสุภาพ หากแต่น่าเกรงขามจนไม่อาจมีใครที่จะกล้าขัดคำสั่งได้ เธอช่วยออกไปก่อนได้ไหม ฉันมีเรื่องต้องสะสางกับว่าที่ลูกสะใภ้และลูกสาวของฉัน หากแต่คนที่กำลังตั้งใจเงียบเพื่อฟังในสิ่งที่ทั้งสามคุยกัน กลับตีมึนทำตัวเป็นดั่งทองไม่รู้ร้อน พร้อมกับแสร้งทำเป็นไม่ได้ยินในสิ่งที่คุณหญิงนิตยากล่าว จนคุณหญิงเองก็อดไม่ได้ที่จะใช้น้ำเสียงอย่างออกคำสั่ง เพื่อยื่นคำขาดอีกครั้งโดยใบหน้าที่ดูเหมือนจะเริ่มไม่พอใจกับพยาบาลสาวตรงหน้าเต็มที ฉันจะไม่พูดอีกรอบนะสิธาน และเมื่อสิธานเห็นแววตาและใบหน้าที่ดูจะไม่พอใจของคุณหญิงนิตยา เธอเองก็ไม่อาจต้านทานแรงกดดันนั้นได้อีก จึงรีบพยักหน้า แล้วเดินออกไปจากห้องนั้นทันที โดยมีนาราเดินตามไปด้วย เพื่อดูว่าอีกคนไปไกลจากจุดที่พวกเธออยู่ขนาดไหน เธอไปหรือยังนา และเมื่อคุณหญิงนิตยาเห็นว่านาราเดินไปคุมเชิงทางประตูห้อง เธอจึงหันไปกล่าวถามกับลูกสาวของตนด้วยใบหน้าแสนเรียบเฉย ไปแล้วค่ะคุณแม่ และเมื่อนารากล่าวตอบ พร้อมกับปิดประตู และเดินไปหาว่าที่พี่สะใภ้ของตนด้วยรอยยิ้มสดใส คุณนิตยาที่เคยหน้านิ่งเฉย ตอนนี้ก็รีบถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ที่ไม่ต้องแสดงละครต่อหน้าใครอีก เฮ้อ แม่เหนื่อยเหลือเกิน ที่ต้องเล่นละครว่าเกลียดลูกสะใภ้ของตัวเอง ส่วนปันดาวิก็ค่อยๆผ่อนคลายท่าที พร้อมกับลุกขึ้นยืนเต็มความสูง เพื่อเดินตรงไปหาคุณแม่ของคนรักพร้อมกับนารา จากนั้นทั้งสองก็ค่อยๆนั่งลงตรงพื้นข้างเตียงนอน เพื่อในเวลาที่คุยหรือปรึกษาเรื่องราวต่างๆ จะได้ไม่เสียงดังมาก เอาเถอะค่ะคุณแม่ เพราะถ้าคุณแม่ออกตัวว่ารักใคร่พี่ปัน ยายสินั่นก็คงหาเรื่องอีก เป็นแบบนี้ดีสำหรับพวกเราทุกฝ่ายแล้วล่ะค่ะ นารายกยิ้มบาง พร้อมกับใช้มือของเธอ จับไปยังมือของคุณหญิงตยา และกล่าวปลอบใจผู้เป็นแม่ของตน ในเรื่องที่ดูเหมือนจะฝืนจิตใจทำกันอยู่ไม่น้อย หากแต่นั่นก็คือหนึ่งในแผนการเพื่อหลอกล่อให้สิธานตายใจว่า ตอนนี้ตัวของปันดาวิก็ไม่ได้มีความสุขอะไรในบ้านหลังนี้ และเอาไปรายงานให้อิสระได้ทราบ เออ ว่าแต่นาเรียกพี่ให้มาหาคุณแม่ทำไมเหรอ ส่วนปันดาวิเองก็กล่าวถามนาราเสียงเบา เพราะกลัวว่าพยาบาลสาวจะยังคงยืนแอบฟังอยู่ทางหน้าประตู หลังจากที่นาราเดินกลับมา คือว่าเมื่อวานที่นาตามหมอนัทไปเฝ้าอิด นาเจอยายสิ มารับประทานอาหารกับอิดสองต่อสองค่ะ เมื่อนาราได้ยินในสิ่งที่ผู้เป็นพี่สะใภ้กล่าวถามเธอก็รีบเกริ่นเรื่องที่เธอและหมอนัทได้เจอมาเมื่อช่วงเย็นวานด้วยความตื่นเต้นในทันทีเขาคงมาวางแผนอะไรสักอย่างตามที่พี่พัดบอก ปันดาวิคิดตามที่นาราเล่าพร้อมกับออกความคิดเห็นของตนเอง หากแต่นารากลับกล่าวขัดปันดาวิขึ้นโดยประโยคที่พาให้คุณหญิงนิตยาและว่าที่สะใภ้ของเธอ ต่างก็หันมองมายังนาราเป็นตาเดียวมันไม่ใช่แค่นั้นค่ะพี่ปันของน้อง และก็เป็นคุณหญิงนิตยาที่กล่าวถามผู้เป็นลูกสาวของตนเอง แล้วมันเป็นอย่างไรล่ะลูก ทั้งสองคนดูสนิทสนมกันเกินกว่าเพื่อนทั่วไปค่ะแต่คำตอบของนารากลับทำให้ปันดาวิที่รู้ดีว่าน้องชายของตนเองมีรสนิยมอย่างไรถึงกับต้องกล่าวถามผู้เป็นน้องสาวของคนรักด้วยน้ำเสียงที่ดูจะตกใจอยู่ไม่น้อย จะเป็นไปได้เหรอนาเท่าที่พี่จำได้อิดชอบผู้ชายนะ แล้วถ้าอิดแค่หลอกใช้สิทานอีกทีเพื่อประโยชน์ในเรื่องของตนเองล่ะคะ หากแต่นารากลับกล่าวถึงอีกเรื่องที่เธอคิดว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดเพราะวันนั้นเธอเห็นได้ชัดว่าอิสระเองก็ทำทีเหมือนจะมีใจให้กับสิทาน ถ้าเธอกับหมอนัทไม่ทราบเรื่องรสนิยมของอิสระและความรู้สึกที่อิสระมีให้กับหมอนัทเธอก็คงคิดนั่นแหละว่าทั้งสองมีใจให้กันและกันอย่างแน่นอน อืมแม่ก็คิดเหมือนเจ้านานะหนูปันส่วนคุณหญิงนิตยาเมื่อได้รับฟังความเห็นของลูกสาวของตัวเองก็คิดเห็นไม่ต่างจากนาราเช่นกัน เพราะคนอย่างบ้านสุปภาถ้าไม่ใช่ปันดาวิก็มีแต่หมาป่าที่หุ้มขนแกะนั้นปันว่าเราคงต้องสืบหาภูมิหลังของสิทธาแล้วล่ะค่ะเพราะตอนนั้นคุณแม่เคยบอกว่าเพิ่งรับตัวเธอเข้ามาในบ้านก่อนที่คุณพ่อจะตกบันไดได้ไม่นานใช่ไหมคะ ปันดาวิออกความเห็นในส่วนที่เป็นไปได้เพราะเธอคิดว่าไม่ใช่แค่ความรักบังตาหรอก ที่จะทำให้ผู้หญิงที่ฉลาดอย่างสิทธาน เลือกที่จะทำอะไรให้เดือดร้อนตนเองแบบนี้ สำหรับสิทธานแล้วจะต้องมีแรงจูงใจอย่างอื่นอีกแน่และมันต้องเกี่ยวข้องกับครอบครัวของคนรักของเธออย่างแน่นอน ใช่จ้ะ นี่แหละค่ะน่าจะหาเองว่าระหว่างนั้นสิทธานมีเหตุจูงใจอะไร ถึงทำให้เธอเลือกที่จะช่วยเหลืออิสระอย่างไม่ลังเลและเมื่อลูกสะใภ้ของเธอกล่าวถามคุณหญิงนิตยาก็กล่าวตอบอย่างอ่อนโยน พร้อมกับนาราที่อาสาไปสืบเรื่องราวทั้งหมดด้วยตัวของเธอเองก็จบลงไปแล้วนะคะกับความสนุกของ อี พี นี้สำหรับ อี พี หน้ามาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าทีมของปันดาวิจะหาปริศนาที่ซ่อนอยู่ได้หรือไม่คลิปหน้ามีคำตอบค่ะและกลับมาพบกับความสนุกและความบันเทิงแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ